สวัสดีครับ อาร์จาก flex_trainingstudio.com นะครับ ก็ ขออภัยก่อนกับเสียงวันนี้ที่ค่อนข้างแหบกล้านนิดนึง พอดีพี่เพิ่งหายจากโควิดได้ 3 วันเอง ช่วงก่อนหน้านั้นนี้ไอเป็นหมาเลย แล้วบอกว่าคอซ้ำกำสัดมากเลย ก่อนหน้านั้นเนี่ย สะอึก สะอึกจน ไม่ได้นอนเลยนอนไม่หลับ คือจะหลับแล้วก็สะอึกแล้วก็ตื่น เป็น <coughs> อย่างเงี้ยหลายวันจนแม่งแบบป่วย แล้วก็พอหายเป็นโควิดอีก <laughs> คอซ้ำกำสัดมากๆ ฉะนั้นขออภัยในเสียงที่วันนี้ดูจะไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะครับ โอเค เข้าเรื่อง เราเคยสงสัยไหมว่าทำไมเวลาที่เรา diet ไม่ใช่สิ ตอนที่เราสร้างกล้ามเนื้อ เรารู้สึกว่าประมาณเนี้ย เราได้ไซส์ที่เราต้องการละแล้วเราอยากที่จะ diet เพื่อให้ได้ทรงหรือ body ให้ใกล้เคียงกับไอดอลของเรา หรือว่าคนที่เราหรือ body ที่เราอยากจะได้ มันได้ร่างทองตั้งแต่แรกได้เลยไหม คำตอบคือไม่ได้วะอ้าวพี่อามึงพูดอย่างนี้แสดงว่ามึงปิดคลิปได้เลยเนี่ย เปล่าไม่ใช่ <laughs> มัน <coughs> ก็ตามสไตล์ช่องอะนะ มันก็จะแบบว่า มันอาจจะมีเฉลยบ้าง แต่ว่าก็จะมีการชักแม่น้ำทั้งห้า แล้วรวบตึงตอนสุดท้ายเพื่อคำตอบหนึ่งคำตอบ อ่ะแล้วบางทีอาจจะงงว่า พี่แม่งเกี่ยวอะไรกับเนื้อวากิววะ อ่ะเดี๋ยว เรามาทำความเข้าใจกัน เริ่มต้นเนี่ยเรามาทำความเข้าใจเรื่อง การใช้พลังงานกัน fat หรือไขมันเนี่ย จริงๆ เราไม่ได้เรียกมันว่า fat นะ เราจะเรียกมันว่า adipocyte หรือ adipose มันแปลว่าเซลล์ไขมัน มันแปลว่าเซลล์ไขมัน ทีนี้ เวลาที่เราต้องการที่จะใช้พลังงานเนี่ย สมมุติว่าเรามีกิจกรรม เรามีอะไรต่างๆนานา เรามีactivity ต่างๆ ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง ร่างกายไม่มีกลไกในการรับรู้เว้ย สมองส่วน lateral hypothalamus เนี่ย อันนี้ฟังผ่านๆก็พอ มันมี receptor <coughs> ในการรับรู้ว่า เฮ้ย ระดับพลังงานมันลดลงแล้ววะ กูจะต้องออกคำสั่ง หรือกูจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ เจ้าของร่างเนี่ยมีพลังงาน อยู่ในจุดสมดุล เพื่อที่จะ balance ระบบพลังงาน กระบวนการในการรับรู้เนี่ยมันเรียกว่า glucostatic mechanism นะครับ ทีนี้เมื่อร่างกายรับรู้เนี่ยมันก็จะสั่งการแล้วว่าเฮ้ย กูต้องการพลังงาน กูขอพลังงานเพิ่มขึ้นมาหน่อย ทีนี้ ไอตัวไขมันเนี่ยหรือ adipocyte เนี่ย มันก็จะเริ่มแบบโอเค ตาฉันละ my turn แต่ว่าตัวมันเนี่ยยังใช้การไม่ได้ ด้วยฟอร์มที่มันเป็น form factor ที่ค่อนข้างใหญ่ ฉะนั้นเนี่ยการที่มันจะถูกใช้เนี่ย มันจะต้องถูกดึง free fatty acid ออกไป อ้าวไม่ใช่ไขมันตรงๆหรอ No ไม่ใช่ ไอตัวเซลล์ไขมันหรือ adipocyte เนี่ยเปรียบเสมือนกับคอนโดแล้วกันหรือห้อง เวลาที่เราต้องการพลังงานเนี่ยเราเข้าไปในห้องแล้วก็เอาเข้าของสัมภาระออกมา ฉะนั้นเนี่ยเซลล์ไขมันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานเนี่ย เมื่อมีการเอาพลังงานออกมาแล้วใช้จนหมดสิ้นละ คำถามคือห้องยังเหลือไหม ห้องหายไปไหม ขอพักตรงนี้ไว้ก่อน นึกภาพว่ามันเป็นคอนโดจริงๆแล้วกัน <coughs> นึกภาพว่าเป็นคอนโดจริงๆ ถ้าคนอยู่เต็มคอนโดเนี่ยก็คือเซลล์ไขมันมันเต็มละ ถ้าคนย้ายออกหมดเลยไม่เหลือ ถ้าเราเป็นเจ้าของคอนโด <coughs> เราจะปล่อยเช่าปล่อยขายหรือเราจะทุบแม่งทิ้งเลยแล้วรอให้มีความต้องการคอนโด เข้ามาเราถึงจะสร้างแม่งใหม่ตั้งแต่ศูนย์ คำตอบคือปล่อยเช่าปล่อยขายถูกปะใช่ ร่างกายมองเรื่องของระบบพลังงานเป็นสิ่งสำคัญเว้ย มันเลยไม่ยุบห้องทิ้ง ไม่ยุบห้องทิ้งนะไม่ มันลดขนาดลงเลย ลดขนาดลงหดลง วูบหดลงมาเป็นเส้นประนี้หดลงมา เพื่อที่จะ รอเวลาที่ มึงจะกินพลังงานเกินมาให้กู แล้วกูก็จะ expand ขยายตัวเพื่อ รองรับไขมันที่เข้ามาใหม่ฉะนั้นเนี่ย คนที่อ้วนมาก่อน แล้วไดเอทลดลงมาจนหุ่นดีละ มันมีความเป็นไปได้สูงว่าที่กินหลุดไปเยอะๆหรือว่าปล่อยตัวเนี่ยมันจะอ้วนกลับคืนมาได้ไวเพราะว่าอะไร ห้องแม่งพร้อมไว้แล้วไง welcome จ้าเนี่ยวะ welcome เลย แต่ว่าคนที่แม่งผอมผอมมากๆการที่เขาจะมาอ้วนแบบอ้วนเบาหวานอะ ยากมากเพราะว่ามันจะต้องมีการกินเกินแล้วก็ต้องมีการสร้างห้องขึ้นมาใหม่เพื่อรองรับ ตัว free fatty acid หรือกรดไขมันนี่แหละ มันเลยอ้วนได้ยากกว่าสำหรับคนที่ตัวผอมมากๆจะไปอ้วนแบบงูเหลือมอิ่มหมาอะไรเงี้ย ยากมากใช้เวลานานกว่าคนที่เคยอ้วนมาก่อนแล้วผอมแล้วก็มาอ้วนตุ้ม เพราะพื้นที่ห้อง ของคนที่เคยอ้วนมาก่อน มันเตรียมรองรับไว้อยู่แล้ว อ่ะทีนี้ กลับมา เวลาที่ต้องการใช้ไขมันมันจะดึงเอา free fatty acid ออกมา พอดึง free fatty acid ออกมาใช้ได้ใช้การได้เลยไหม No ยังใช้ไม่ได้ แปลงค่ามาเป็นคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตใช้ได้เลยไหม No ใช้ไม่ได้แปลงค่ามาเป็นกลูโคสเป็นน้ำตาลกลูโคส จากนั้นเนี่ยตับจะส่งกลับเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อรักษาสมดุลทางพลังงาน วุ่นวายไหม ยุ่งยากไหมยุ่งยากวุ่นวาย มันเลยกลายเป็นว่าเวลากินเนี่ยอ้วนได้ไวกว่าการเอาออกไง <laughs> ทีนี้ แล้วพอเรารู้แบบนี้แล้ว รู้ไหมว่าไอ้ไขมันน่ะที่มันพอกอยู่กับเรา รูปแบบมันเป็นยังไงบ้างวะ รูปแบบมันเป็นยังไงบ้าง หลักๆของมันเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 3-4 อัน แต่ว่า choice ที่3กับ choice ที่4จะรวมกัน อันแรกเลยเนี่ย รูปแบบของไขมันเนี่ย มันจะเป็นในลักษณะของ ไขมันใต้ผิวหนัง เขาเรียกว่า subcutaneous fat มันอยู่ชั้นใต้ผิวหนัง อันต่อมาเนี่ยเขาเรียกว่า visceral fat visceral fat เนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินไขมันช่องท้องอะไรอย่างเงี้ย เวลามีโฆษณาพวกอาจจะไม่ใช่ในฟิตเนสก็ได้อาจจะเป็นพวกตามคลินิกเสริมความงามเนี่ยลดไขมันที่ visceral fat ที่ไขมันช่องท้องนะอะไรอย่างเงี้ย ได้ดีได้ไวนู่นนี่นั่น blah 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 คนก็แบบอู้อู้อาอะไรอย่างเงี้ย อันต่อมาเนี่ย เป็นไขมัน รอบกล้ามเนื้อและในกล้ามเนื้อ มันคือintramuscular fat กับ intermuscular fat inter กับ intra ต่างกัน intermuscular fat เนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณ รอบนอกกล้ามเนื้อ กับ intra เนี่ยก็คือในเส้นใยกล้ามเนื้อ ทีนี้ เราดูจากภาพนี้ก่อนเราดูจากภาพนี้ก่อน อะไรก็ไม่รู้ถูกป่ะ <coughs> ให้นึกภาพเส้นสปาเกตตี้ จับรวบตึง ผ่าครึ่งแล้วเรามาดูแบบหันเนี่ยมาดูเนี่ยเราก็จะเห็นเป็น dot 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 เต็มไปหมด อันนี้แหละคือ dot dot พวกนี้คือเส้นใยกล้ามเนื้อ <coughs> ไอ้เส้นใยกล้ามเนื้อเนี่ย พวกนี้เนี่ยไอ้ dot พวกนี้เราดึงออกมาสักเส้นหนึ่ง ไอ้นี่คือภาพขยาย นี่คือภาพขยาย ของไอ้ dot dot ตรงนั้นแหละเนี่ยคือ dot เดียว อ่ะทีนี้ ไอ้สีเขียวๆเนี่ย ก็เปรียบเสมือนกับตัว adipocyte นะครับ adipocyte นั่นเท่ากับว่าเราจะเห็นว่า adipocyte มันแทรก ตาม โซนด้านนอก โซนด้านนอกตรงนี้มันคือโซนไหนมันคือintermuscular fat แล้วก็ที่เป็นส่วนของด้านในของ muscle fiber อีกทีนึง มันจะเป็น intramuscular fat ก็คือเป็นส่วนของ ในเส้นใยกล้ามเนื้อมันมีรอบกล้ามเนื้อกับเส้นใยกล้ามเนื้อนะครับโอเค ทีนี้ พักตรงนี้ <laughs> เรามาพูดถึงเรื่องเนื้อวากิว ทุกคนรู้จักเนื้อวากิว มันคือเนื้อวัววากิว แล้ว เนื้อวากิวเนี่ย มัน เวลาเขาเรียกนะ A1 A2 A3 A4 A5 มันเป็นตัว ชี้วัดอะไรวะอันนี้คือ A1 นี่คือ A2 ไซส์ขนาด A4 หรอเปล่าไม่ใช่ ตัว A B C D E F G ถึง Z I เหวอะไรก็ตามแต่ มันเป็นตัวบอกปริมาณของเนื้อหรือที่เรียกว่า yield นะครับปริมาณเนื้อหมายถึงว่า sizing ของเนื้อ sizing ของเนื้อนะครับถ้า sizing ของเนื้อเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าเกณฑ์ที่ดี มันก็จะเป็นเกรด A ก็คือ high B คือ standard กับ C คือ below หรือต่ำลงมาก็เป็นเกรดที่ไม่ค่อย work เท่าไหร่กับอีกอันนึงเนี่ยเราจะเรียกมันว่าซาชิซาชิ มันเป็นคำภาษาญี่ปุ่นนะครับมันคือซาชิเนี่ยมันคือปริมาณของไขมันที่แทรกตัวเลขของมันเนี่ยแบ่งเกรด ประมาณ12 เกรดได้ โดยที่ตัว 12 เนี่ยมันจะเป็นเกรดที่อยู่ในระดับที่สูงสุดเลยเป็น excellent มันจะอยู่ที่ เกรดที่ 5 จริงๆมันจะแบ่งเกรดในลักษณะที่ว่า 8 8เลเวล8ถึง12เนี่ยจะอยู่ในเกรด 5 5ถึง7จะอยู่ในเกรดที่ดี3ถึง4จะอยู่ในเกรดแบบ average หรือว่าทั่วๆไป ก็จะอยู่ในเลเวล3ถ้าต่ำกว่านี้มันก็จะ ไม่ค่อยดีละหมายถึงว่า มันเป็นตัวบอกว่าปริมาณของไขมันที่อยู่ในเนื้อแทรกอยู่ในเส้นใยจะมีน้อย จะมีน้อยอ่ะทีนี้ แล้วมันเกี่ยวเหี้ยอะไรวะแล้วมันเกี่ยวเหี้ยอะไรวะ <laughs> มันก็จะมีคำถามมาละมันเกี่ยวเหี้ยอะไร เวลาคนเราที่อ้วนเนี่ยมันก็คือ การที่ไขมันเนี่ยมันแทรกตามใต้ผิวหนังบ้างใช่ป่ะ ใต้ผิวหนังนี่มันคืออะไร sub อะไร subcutaneous fat แล้วก็ช่องท้องบ้างตามอวัยวะต่างๆก็จะเป็น visceral fat กับอีกอันนึงเนี่ยก็คือเหมือนในเนื้อวากิว มันก็คือ intermuscular fat กับ intramuscular fat ในเนื้อวากิวเนี่ยมันจะมีส่วนไหน inter หรือ intra ทั้งสองเลย แต่ต่างกันที่ถ้าบริเวณ outline หรือโซนรอบนอกอะส่วนใหญ่มันจะเป็น มันจะนับว่ามันเป็น inter แต่ว่าถ้าเป็นในเส้นใหญ่หรือว่าเป็นลายอะไรพวกเนี้ยลายในเนื้อที่เป็นสีขาวๆที่แบบเหมือนหินอ่อนอะไรพวกเนี้ยมันจะเรียกว่า intramuscular fat อ่ะทีนี้พักไว้ก่อน เวลาที่เราเนี่ย พยายามที่จะออกกำลังกายคุมอาหารไดเอท ร่างกายจะใช้พลังงานส่วนไหน ต้องบอกงี้ไว้ร่างกายแม่งไม่ได้คิดซับซ้อนหรอก ลองนึกภาพว่าถ้าสมมติว่ามีของชิ้นใหญ่กับมีของชิ้นเล็ก ถ้าเองอยากจะได้เองอยากจะได้ของชิ้นใหญ่หรืออยากได้ของชิ้นเล็ก แน่นอนกูต้องอยากได้ของชิ้นใหญ่ อันนี้คือโดย basic พื้นฐาน ร่างกายมันก็คิดแบบตื้นๆอย่างนั้นแหละ ฉะนั้นเนี่ยมันจะเอาไขมันที่อยู่ในบริเวณที่ รอบนอกก่อนเสมอ รอบนอกก่อนเสมอ มันยังไม่ได้เอา ไขมันที่อยู่ในเส้นใย ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ body เราลงเนี่ย เราจะลงแบบ outline โดยรวมถูกปะจะค่อยๆลงค่อยๆลง ซึ่งเวลาที่เรา diet เนี่ย มันไม่มีทางที่เราจะได้ body หรือว่า condition แบบที่ ไอดอลที่เราติดตาม เพราะว่า ต้องบอกก่อนว่าเวลาเรา diet เราทำได้ประมาณหนึ่ง ไม่มีใครสามารถลากยาวเป็นปี แบบกู diet ปีหนึ่งอะแบบ diet แบบ serious diet อะร่างกายแม่งพังก่อน เพราะไอ้ระบบการจัดการทางด้านพลังงานอะ มันเป็นตัว ฟ้องว่าเฮ้ยมึงหักโหมมากเกินไป มันจะกลายว่าการ diet ของมึงเนี่ยแม่งยิ่งสงวนพลังงานมากขึ้น ฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา diet นะ มันก็จะได้ประมาณหนึ่งอาจจะ 3-4 เดือน ที่เรา serious diet เราจะได้ประมาณหนึ่งฉะนั้นเนี่ยไขมันมันก็จะค่อยๆลง ไขมันก็จะค่อยๆลง นั่นเท่ากับว่า เวลาที่เรา diet อะการที่เราจะได้ร่างทองอะมันจำเป็นที่จะต้อง diet ประมาณหลายหลายครั้ง มันก็เปรียบเสมือนกับเนื้อวากิว ตอนแรกของเราอาจจะเป็นเนื้อในลักษณะวากิว A5 เลยอ้วนตับเลยนะ เป็นไขมันแทรกเลยเป็น excellent เลย <laughs> ถูกป่ะแต่พอมึง diet มากขึ้นเรื่อยๆ diet หมายถึงว่า diet จบไปรอบที่หนึ่งอาจจะ จากเกรด A5 ก็อาจจะ drop ลงมาเป็นเกรด B อะไรประมาณเนี้ย <coughs> แล้วก็ diet รอบที่สอง จากเกรด A เป็น B ก็อาจจะกลายเป็น C อะไรแบบเนี้ย คือเราพยายาม diet เพื่อที่จะทำให้ condition หรือพวกไขมันที่อยู่ในเส้นใยของเราเนี่ยหรือที่เรียกว่า intermuscular fat กับ intramuscular fat มันค่อยๆบางลง มันค่อยๆบางลง เพื่อให้เป็นแบบ เนื้อวากิวแบบคุณภาพที่ต่ำที่สุด คือแม่งแทบไม่มีไขมันแทรกอยู่ในเนื้อเลย ฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกตรงๆว่าเฮ้ยเรื่องพวกนี้ มันเป็นเกมยาวเว้ย มันเป็นเกมยาว ฉะนั้นเนี่ย ธรรมะแท้เนาะไม่มีคำว่าปลอบใจ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เองอยากได้อะไร <coughs> มันจะไม่มีทางที่เราจะได้เป็นสูตรสำเร็จ มันจะต้องใช้ความพยายามและใช้เวลาแลกมาเสมอ ใช้ความพยายามและใช้เวลาแลกมาเสมอ ก็ขอให้กำลังใจพวกเองทั้งหลายที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ เองจะได้เข้าใจว่าเฮ้ย โลกของความเป็นจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันจะต้อง ค่อนข้างที่จะมีการจัดสรรที่ดี มีการ วางแผนที่ดีแล้วก็มีความอดทน เพื่อให้ได้มาซึ่ง ผลลัพธ์ ที่ดี condition ที่สวย นะครับ เราถึงไม่สามารถ diet ครั้งแรกครั้งเดียวเราได้ร่างทองเลยและทำไมเนื้อวากิวแม่งถึง ถูกยกมาเป็นตัวอย่าง คือเราพยายามทำให้จาก A5 มาเป็น แบบ เกรด C หรือเกรดต่ำที่สุดเพื่อให้ ไขมันในเส้นใยน้อยที่สุดเพื่อให้เห็น condition ได้ชัดเจนที่สุด ก็ประมาณนี้ ก็หวังว่า น่าจะคลายข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ไม่มากก็น้อย ได้หลายเรื่องเลยนะก็ เจอกันรอบหน้า คลิปหน้าก็คงไม่น่าจะเสียงแหบละโอเคครับบ๊ายบาย